พี่คมมาถึง The แพนดอราแคมปิ้ง เขายายเที่ยงค่ะพี่คม
โอ้
ว้าวมาก
ทางทางก็
นะ สมบุกสมบันดีนะ
น่าเออเออท้าทายดิ
โอเคค่ะ รถเราก็มอมแมมหมดเลย
โอ้ยไม่มอมก่อนแล้ว
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันจ้า
แล้วมันพอมันแบตมันหมดใช่ไหม กดเบรกมือก็ไม่ได้สตาร์ทยก โอ้ยหินนี่สวยนะ
หินหลุมหินเขาเรียกหินหลุมครบ
เขาย่ามาปลูก
ไม่ต้องทำอะไรเยอะ
สวยโดยธรรมชาติ
เดี๋ยวเรา เรากินพวกเบาๆที่ไม่ใช่กาแฟดิโกโก้อะไรเงี้ย
เนาะ เออเออเออ เราก็ค่อยลงไปข้างล่าง
ไปชมร้านกาแฟ อ่า มีสกายวอล์กให้เราด้วย โอเค ไป นี่คือสกายวอล์กครับ
นี่เป็นน้ำตกเทียม
ก็สั่ง เครื่องดื่มกันแล้วเราก็หาที่นั่ง หรือถ้าไม่หาที่นั่งเราก็อาจจะต้องเดินไปดูสกายวอล์กกัน ว้าว อม
ครับโอเคบรรยากาศ
ดีงามมาก
บรรยากาศจะเริ่มอีกสักพักจะร่มรื่น
อ่าฮะ
ครับเหมือนเขาเพิ่งเริ่มต้น
โอเค
เพิ่งเริ่มต้นได้ไม่ไม่นานครับ
โอเคไหมน้องหนึ่ง เย้
ก็จะ
<laughs> เราก็มาถึงสกายวอล์กใน
เออเสียวอ่ะ
เฮ้ย ทุกคนหวาดเสียวนะคะ
มีคนไต่เหล็กกลับไปด้วยอ่ะ
<laughs> ว้าวมาก โอเค นะ จุดนี้คืออีกหนึ่งทางเลือกที่มาเขายายเที่ยงจ้า เขายายเที่ยงก็อย่าลืมมาที่นี่นะจ๊ะ
ก็ยังพอ
แพนดอร่าแค
พอรับได้
มป์ ก็มีที่พักมีร้านกาแฟ
บางคนเขาบอกบางคนเขาเขียนว่า ห้ามกระทืบต้องเขียนติดไว้
<laughs>
ไม่กล้าจับแล้ว
ไว้เกาะราวไว้ ครับ
ไม่รู้ว่ามือ มันเป๊ะเราก็ลงไปเราไม่ลง
อ่ะ วัยเก่าของเราเดินไปแล้วนะจ๊ะค่ะ มาเขายายเที่ยงก็อย่าลืมนะจ๊ะ ทุกคนมาที่นี่เลย ว้าว อ่ะ น้องหนึ่งเป็นไง โอเคไหม?